สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็มา ถ่ายเคสนะครับสามสองศูนย์ บี นะครับ ก็เป็นเวอร์ชั่นสองครับ น่าจะเวอร์ชั่นสองครับ ก็เป็นงานเคลียริ่งครับของผู้ใหญ่บ้านครับ ฟันครับหกซี่นะครับบุ้งกีครับ บุ้งกีใหญ่มากนะครับแคทนะครับ มาถางป่านะครับเคลียริ่งครับ รถก็มี โหลดนิดๆนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ปัญหานะครับในการทำงานครับ ไม่เป็นอุปสรรคใดๆนะครับ นี่ก็เป็นร่องน้ำครับ เขตแดงนะครับเขาแบ่งกันด้วยร่องน้ำนะครับ อันนี้ก็ด้านหลังผมก็เป็น ป่าชายเลนนะครับติด เขตแดนป่าชายเลนนะครับ เป็นคลองครับ อืม นะครับอ่าที่ผมบอกนะครับอ่ามันเป็น อ่าสไตล์ป่าชายเลนนะครับต้นโกงกางนะครับอ่าดูครับ อืมกำลังเคลียร์นะครับทางอยู่ครับ อืม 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 ก็มีเสริมอยู่นะครับ เป็นสามแฉะนะครับอืมเหล็กด้ามเลยนะครับ ป้องกันนะครับ ที่อาร์มนะครับ ตรงนี้ก็โซ่ไม่ค่อยดีครับอ่าฟอกเฮดอ่าฟันจะหมดนะครับโอ้โห สุดจัดนะครับอืม ปั้งทีเดียวเลยนะครับโอ้ดังสนั่นเลยครับ นึกว่าหลุดแล้วนะครับอ่า นี่ อืม ก็อันตรายครับเวลาเขาเคลียร์ริงป่าครับโอ้กลัวครับ สัตว์ที่ดุร้ายนะสัตว์มีพิษนะทั้งหลายครับอ่า นี่เขาก็กำลังเคลียร์อยู่ครับ อืมครับอาการมีโหลดครับอ่านิดๆนะครับ แต่ว่าตัวเดินเนี่ยครับแรงมากครับเดินนะครับ ตุกตักตุกตักตุกตักเลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ช่วงนี้มาสายแคทนะครับอ่าส่วนมากนะครับที่เจอนะครับจะเป็นสายแคทนะครับ อืมอ๋ออาการนะครับอ๋อเป็นสไตล์นี้นะครับ อืม อืม ก็กำลังเคลียร์อยู่นะครับจัด เดี๋ยวก็เอามารวมอีก ครั้งหนึ่งนะครับ ก็เคลียร์หน่อยก่อนนะถ่ายถ่ายก่อนนะครับ บริเวณรอบๆนะครับ อืม อืม โอ้ ดูไปขุดลูกรังนะครับโอ้สุดยอดเลยรุ่นนี้ครับ อืม อืมดูอ๋อครับ อืม เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คอยดูตอนเช้านะครับอ่าผมน่าจะแวะเข้าไปที่เขา อ่าลอกคลองกันนะครับ อืม ยังไม่มีเยิ้มอะไรนะครับอ่าหลายกระบอกนะครับอ่ายังดีครับ ทนอยู่นะครับ ถือว่าดูแลดีใช้ได้นะครับ ภาพนี้ครับถ้าขายก็ประมาณสี่ได้นะครับสี่แปดนะครับหรือว่าห้าห้านะครับ อืม แผลก็มีนะครับ นี่ก็แค่ แค่ sprocket นะครับแค่เปลี่ยน sprocket นะครับดูครับ sprocket กันหมดนะครับหมด ตอนนี้ก็มาเปลี่ยนฝั่งนะครับ อ่า มาเคลียร์ริ่งฝั่งนี้นะครับ อ่า แล้วก็ไป ตรงไปนะครับ ไปที่จุดนัดพบนะครับ อ่า ที่ผมถ่ายให้ครับตอน อ่า ต้นคลิปนะครับ ก็เป็น อ่า น่าจะกว้างอยู่นะครับ เนื้อที่นะครับ อืม อ่า สิบกว่าไร่ได้นะครับ อ่า ประมาณ ยี่สิบ นะครับ เกือบ เกือบถึง ยี่สิบ นะครับ อืม อ่า ดูครับ อ่า ไม่มีเยิ้มอะไรนะครับ อ่า ใต้ท้องรถนะครับ อืม รถยังดีอยู่ สายอะไรก็ยังไม่มีเยิ้มนะครับ อ่า ยัง แห้งสนิทนะครับ อืม ก็กำลังถางอยู่นะครับ อืม อืม เวลารู้สึกว่าจะดาม อาร์มออกนะครับ อ่า รถก็จะโหลดนะครับ ก็เป็นร่องน้ำนะครับ อ่า แบ่งเขตเหมือนกันนะครับ อืม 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 โอเคนะครับ ผมก็จะขอจบการถ่ายวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ นี่ก็ใกล้จะ อ่า หยุดแล้วนะครับ จะ อ่า เลิกงานแล้วนะครับ ก็ สี่กว่าแล้วนะครับ สี่โมงสี่สิบนะครับ ประมาณนะครับ อ่า แล้วก็กำลังทำนิดนึงก็แกก็จะหยุดครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจผมด้วยครับ ผมก็จะขอจบการถ่ายเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อืม